เออ
ปูจาน ปูจาน นักท่องเที่ยวสุดๆเออเหมือนเลย
ดูดูเป็นชาวดอยไหม ใส่เสื้อเหมือนเลย
ถ้าไปตรงนี้ทะลุเชียงใหม่เลยนะ
เนาะ
ทะลุเชียงใหม่แล้วก็ไปไม่ได้ง่ายๆด้วยเพราะว่ามันเขาทำถนนต้องกลับที่เก่า
อะไร
ได้ไหนสวย
ซื้อให้แม่เหรอ
ซื้อให้แม่ด้วยแล้วก็หนูด้วย จะใส่เลย
แล้วก็มันเผาหนึ่งค่ะ เอ้ยไม่ อันนี้มันม่วง
ค่ะ
นี่สอง
เอาผสมก็ได้ค่ะ
สองแล้วก็หนึ่ง
กองข้าวโพดเลยนี่
แล้วก็โพดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พี่แกะให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ อันนี้ขายเป็นกอง
ค่ะเป็นกอง
ค่ะห้าสิบบาททั้งกอง
เอาผสมกันได้ปะคะ
ค่ะ
ห้าสิบบาท
ได้ค่ะมีม่วงเอาม่วงกับอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาข้าวโพดกี่ฝัก
หนึ่งค่ะ
ปอกเปลือกเลยไหมคะ
ปอกเลยค่ะ อืมหอม
ข้าวโพดฝักยี่สิบค่ะสามฝักห้าสิบบาท
หนึ่งฝักค่ะ
มาช็อปช็อปมา
ค่ะรักค่ะเนี่ยค่ะ ก็ไปดูเลยค่ะ
มีให้เลือกเยอะแยะเป็นชุด ชาวดอยชุดกางเกงก็มีนี่แบบนี้ก็มีนี่แบบนี้ก็สวยนะ
ชื่อนี้ก็น่ารักอ่ะ
ห้าสิบบาท
ก็ซื้อให้แม่อย่างเงี้ยถ้างั้นมันจะมันจะดูไอ้นี่ไหมถ้าอย่างเงี้ยมันจะดูวัยรุ่นหน่อย
ร้านนี้วัยรุ่นเหรอ
เออ
นี่ขอเปลี่ยนเหรอ
ร้านนี้เยอะ
แต่เป็นชุดก็น่ารักนะกระจายรายได้
อืม
อันนี้ร้านเดียวเขาไหมนะ
เดียวกันเขาบอกนี่เขาจะพามานี่
อุ้ยนั่นก็
เทียบเลยพวงกุญแจ
ค่ะข้าวเหนียวดำค่ะ ถุงละแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อมันผูกข้างๆอย่างนี้
ใช่
โอ้อันนี้ก็ได้นะ
ให้แม่เหรอ
ใช่
ใหญ่ไปไหมอะ
เอาใหญ่เกินเหรอ
ไม่รู้ว่าใหญ่ไปไหมถาม
ชุด
ได้ไหม
ได้สวยเลยเท่เลย
เอ๊ะ
ปูจาน ปูจาน
เฮ้ยอันนี้มันเป็นฮูดเป็นซิปอ่ะเฮ้ยนี่เป็นฮูดฮูดเท่อะ
แบบมีซิปมีฮุกก็มีค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า
จริงเหรอ เฮ้ยเป็นฮูดก็มีเนี่ยเป็นฮูด ไอ้ตัวอะไรครับมึง
ร้อยห้าสิบค่ะ
เออห้าสิบเองเหรอ
ค่ะ
ซื้อเลย
นี่ชาวเขาเย็บเองค่ะขาย
จริงเหรอ
ค่ะ
จากจากจากที่ไหนครับนี่
อันนี้หนูเย็บที่นี่เหรอค่ะ อยู่หลังขาวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ้อมมา
อันนี้ก็เท่นะ มีฮูดด้วย
นี่เหรอ
เออนี่ก็เท่อะ
เออนี่มีฮูดเท่ว่ะได้ใส่
เออเท่กะเออ
วันนี้ขึ้นเขามา
นู่น
ขึ้นเขามาจะเป็นสิบโลเนี่ย โอ้โห ยังไม่ บ้านห้วยฮี โอ้สุดยอด จะหมดความอดทน
ขับข้ามจังหวัดหรือเปล่า คือขับอยู่บนเขาอาจจะไปโผล่อยู่พม่า
แล้วถ้ากลับทางเก่านี่มึงเอ้ยชิบหายเลยอ่ะ
น่าจะติดอยู่ในนี้วันนึง
ไม่ต้องนอนแล้วบ้านรักไทยก่อน นอนบ้านห้วยฮี
เออ
บ้านรักไทยอดนอนสบายเลย
โอ้ยใกล้ยัง
เออถึงแล้ว
ไหน
ยังไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงป้ายแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไง
บ้านอะไรอ่ะ
บ้าน นี้ไง
ห้วยฮีเนี่ย
บ้านห้วยฮี
นี่ไง
แล้วไปทางไหน
บ้านห้วย
หมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบเชิงนิเวศเนี่ยถึงแล้ว
นี่ไงถึงแล้วแหละ
อ่า
โอ
บอกแล้วว่าข้ามอีกสามเขา
้
ถึงแล้ว
สักทีเหอะ
ไหนขอให้เห็นบ้านสักหลังให้อุ่นใจหน่อยแล้ว
นี่ไง
นั่นไง
แล้ว
เอ้เฮ้
มีรถสวนมาไหม
เที่ยวมา
แล้วยังไงอะ
แล้วเราเที่ยวไงอะ
เออแล้ว
แล้วยังไง
อย่าบอกนะว่า
แค่นี้
แค่นี้
เออ
จริงเหรอ
นี่ไงมีคอฟฟี่มีอะไรอ่ะแล้วไง
อืม
มันมีอะไรให้เขาดูอ่ะบ้านห้วยเฮีย
ไม่รู้แล้วดูรีวิวมาเขาว่าไง
ว่ามีบ้านกะเหรี่ยง
ฮะ
ให้ดูแค่นี้หรือเปล่า
เนี่ย
นี่เหรอ
ที่นี่ห้วยฮี
ห้วยฮี
เนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนลองถามเขาดิ มีคนอยู่ไหมวะ
มีใครอยู่ที่ไหนไม่มีใครอยู่
ไม่มี
กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านห้วยฮี
น้องกวางเจอลุงนี่ไงดู ดูแมปดิ
เนี่ย
นี่
นี่ไงกะเหรี่ยง
สหภาพพม่า
สหภาพพม่า ว่าแล้วขับไปขับมาไปลงพม่าแล้ว
เราเราอยู่ตรงไหนอะตอนนี้
ก็ห้วยฮีอะมีไหมอะ
หาอยู่ไปตรงไหน
ยู อาร์ เฮียนั่นไงชุมชนห้วยฮี
ไหนวะ
นั่นไง
ที่นี่ห้วยฮีนี่ไง
รู้แล้วว่าห้วยฮีเหรอ คนอยู่ไหน
เดี๋ยวแรง
แล้วนั่นแหละก็ไม่ต้องเห็นคนเห็นแต่ห้วยฮีก็พอ
<laughs> มาถึงแล้วถ่ายรูปไป
นั่นเลย
ใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ถึงแล้วขึ้นขึ้นเขามาสิบกว่า
เออ
แล้วห้วยก็มีตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละห้วยฮีนั่นแหละ
อืม
ขึ้นเขามาเป็นสิบเป็นสิบโล เสร็จแล้ว
เขามาดูบ้านห้วยฮีเนี่ยมาดูห้วยฮี
นี่ไงเนี่ย
อันนี้ไงถามเขา
พี่
อ่ะ
มา
เอา เขาไม่คุยกับเรา เขาไม่คุยกับคนแปลกหน้า
จริงเหรอ
จอดจอดจอดได้จะให้ไปถาม
จริงเหรอ
ถามดิถามเขาดิ
นู่นเลย
นะมันหนีนะมันหนีจากเราหรอกเห็นไหม
เฮ้ยทำไมเขากลัวเราเหรอ
เนี่ยยินดีต้อนรับเข้าไปข้างในอะต้องจอดข้างในไหมอะ
ไม่เล่นแล้วเข้าไปถามก่อน
ไม่ไปถามเลย
ไหน
มาอยู่นี่
เข้ามาแล้ว ปู่มาฟังด้วย
ไม่ได้แล้วถ้าไปตรงนี้ทะลุเชียงใหม่เลยนะ
เนาะ
ทะลุเชียงใหม่แล้วก็ไปไม่ได้ง่ายๆด้วยเพราะว่ามันเขาทำถนนต้องกลับที่เก่า ไม่ได้แล้ว
ในสวยนู่นทางห้วยเสือเท่านู่นนะคะ
บ้านบ้าน
บ้านห้วยเสือเท่าหรือว่า
บ้านห้วยเสือเท่าบ้านห้วยนี้นี่เขามาทำอะไรกันเหรอ
บ้านนี้จะเป็นเอ่อของมาเที่ยวโดยปุยค่ะ
อ๋อเขามาเที่ยวโดยปุยกันบ้านห้วย
ไหนเห็นไหมเรามาทางนี้ใช่ป่ะพรุ่งนี้เราต้องมาทางนี้ ถามดิเออแล้วถ้าพรุ่งนี้เราขึ้นดอยปุยต้องมาเส้นนี้ไหม
ถ้าเราขึ้นดอยปุยเราก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหม
ไหนเห็นไหมพรุ่งนี้ต้องมาเส้นนี้อีก
พรุ่งนี้เราก็มาเส้นนี้อีก กลับ
ลุงหัวเราะ
ไปไม่ได้ตรงนี้ทะลุเชียงใหม่
ลุงหัวเราะ
เขาขึ้นเขา
ใช่ทางแต่ทางนี้ยากมากค่ะ
เออพี่ไอเวลาเขาเที่ยวชุมชนพวกหมู่บ้าน หมู่บ้านกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยเขาดูไปดูได้ได้ที่ไหนอะ
ห้วยฮีเลยครับพี่ไปอีกเรื่อยๆพี่ไปถึงไหมครับ
ถึงครับ
ถึงแล้วเหรอครับ
เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับมันเป็นหมู่บ้านต้นแบบแต่ถ้าไปอีกนี่มันก็ไปได้เรื่อยๆนะพี่มันไปมันจะมีกับหมู่บ้านสุดท้ายครับ
มันจะมีพวกหมู่บ้านกะเหรี่ยงนี่เหรอ
ใช่ครับหมู่บ้านห้วยไม้ดำพี่
อ๋อไปไปไกลกว่าห้วยฮีไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเลยห้วยฮีหนองขาว แต่ว่าทางมันจะโค้งหักศอกหน่อย
ครับดอยดอยปุยนี่ต้อง
ถ้าดอยปุยนี่ถ้าพี่ไปถึงห้วยฮีนี่ไปอีกนิดนึงมันจะมีเนิน มันจะมีเนินแล้วก็แบบ เขาจะมีที่จอดรถให้ครับเขาติดป้ายไว้อยู่แล้วก็ตรงเราจะเราจะไปถึงตรงเนินพอดีครับมันจะเป็นที่จอดรถ
ถ้าจะขึ้นไปดอยปุยก็คือต้องมาเส้นนี้เหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับมาเส้นนี้เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
เย็นสบายครับด้านบนต้องมานอน
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะมาที่นี่แหละผมจะขึ้นไปดอยปุยแหละแต่ว่าตอนนี้ลองเข้ามาดูบ้านห้วยฮีไง
อ๋อโอเคครับ
เข้ามาลึก โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขี่รถดีๆครับ
นี่เราหา reception ก่อนนะว่าอยู่ไหนเราถึงที่พักแล้ว บ้านรักไทย ที่ reception อยู่ตรงไหนครับ
ข้างล่างครับลงไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ลงไปล่างใช่ไหมครับอ๋อโอเคขอบคุณครับ
ในตามที่อยู่กลับลงหรอครับ
ครับ
กำแพงเมืองจีนหรือเปล่า
<laughs> โอ้วิวโอเคอยู่นะนี่
เอามันสวย กว้างนะน้ำอ่ะ
อืม เช็คอินตรงตรงไหนครับอ๋อเช็คอินข้างล่างนี่ครับ
ลงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ
โอ้โหเอาแล้วที่นี่ไม่จอดข้างล่าง
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เมื่อกี้นี่จอดข้างล่างตรงนี้ เลี้ยวซ้ายอ๋อนี่นี่ เจอแล้วเช็คอิน ดีครับมาเช็คอินครับผม
บัตรได้เลยค่ะ
ใช่ต้อง ถือ โทษครับ
ตอนนี้เรามาเอา
อะไร
เขาพายยังไงเขาพายอย่างนี้เขาพายอย่างนี้
ไม่ใส่เนี่ยมันจะได้คู
นี่จ้ะ อ๋อนี่ที่ฝัก
เนี่ย
เออสะพายยังไง
ทำไม
เที่ยวสุดๆนักท่องเที่ยวสุดๆเออ
นี่แหละ ดูดูเป็นชาวดอยไหม เหมือนเลยใส่เสื้อเหมือนเลย
คือเลยอะใช่เลยอะ
สองคนนี้ใช่เลย
ตอนนี้เด็กโขง
สองคนนี้ใช่เลย
ไอเด็กโขง
ค่ะ
ขึ้นทางนี้
ดู เก็บชา นี่เราจะมาเก็บชากันที่ บ้านรักไทยนะครับ ใบชา ไป ไป เหนื่อยว่ะ ไป เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆว่ามันยังไง ตอนนี้ฝนกำลังจะตก ต้องเดินหลบก่อน มืดมาเลย วิวโคตรดี
ที่นี่ฝนตกแล้วมันไม่ลมแรงเหมือนใต้นะ ใต้นี่ลมมาเลย
จะมองเห็นเหรอ เอาถ้ากวางยืนอยู่อย่างนี้ล่ะ
มองเห็นเหรอ
เปิดแฟลชแม่เอาก้อนแฟลชมาไหม
อยู่กับพี่ป๊อปเหรอ
โอเคป๊อปมาไหม เอาป๊อปเป็นก้อนก้อนแบต ไปถือก่อน
จะมองเห็นเหรอนี่
เห็นแล้วเปิดแฟลชเปิดแฟลช
เดี๋ยวในเรือมีไฟ
น้องกวางเปลี่ยนก้อนแบตก่อน
พี่หวางถือไว้ไหม คือมัน <laughs> กระโปรงมันยาวมันเดินไม่ได้
อะไรนั่งเลยอ่ะอันไหนอ่ะ
ยังไม่ได้เช่าเลยป๊อปอันนึงไปรอหน่อยก่อน
ไม่มีเลยไม่มีคนเลยไม่มีเรือล่องเลย
ไอ้ขึ้นเรือ ทำไมเรือมันน้อยจัง
แม่นางมาจาก มาจากเมืองไหนนี่
เป็นพระมเหสี
อาเลยก่อน
แดงแดง
ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยนะคะ นี่นะคะ อ่ะเอาบอลถ่ายรูปน้องกวาง
อุ้ยปากซีดมากแม่
เอาป๊อปชิมไหมอันนี้
ของกินเพียบเลยชิมเลย
นี่ป๊อปชิมอันนี้
ต้องชิมเขาเยอะนี่เราซื้อไหมเหรอ
อันนี้เราซื้อ
อันนี้ใส่รวมกันใช่ไหมครับ
ใส่รวมกันได้ ป๊อป อันนี้อร่อย
เปรี้ยว ไม่หวานมาก
อร่อยนะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขึ้นเขาเราแบบ ไม่เปรี้ยวแล้วมันออกเปรี้ยวหวาน
นิดนึงแต่ก็อร่อย
อันนี้ยังออกหวานกว่าเลย
เอออันนี้ต้องชิม
กินเขาเยอะกว่า
อันนี้ออกหวานกว่า
ไม่ เรือลูกโอ้โหดูแม่ซื้อเลย
พี่ชิมอะไรไปเมื่อกี้
เป็นพัน
ลูกเหรอ
อันนี้เชอร์รี่สด
อันนี้อร่อย
เอออันนี้อร่อย
กินแล้วเนี่ยอร่อยกว่า
เอออร่อย
อันนี้อร่อย
ไป ได้ยังครบยังไม่โทรศัพท์มายัง
ฮะ
ได้หมดเอาใช่ไหม
ได้หมดแล้วทำไมต้องติดหนา
ไปขอบคุณมากครับ ครับ ไป อืมได้ของของฝากมานี่หน่อยสำหรับนี่ต้องซื้อมาแม่ฮ่องสอนอะ เฮ้ย ถ้าแม่ฮ่องสอนก็ต้องซื้อซื้อบ้างนี้หน่อย
คนอื่นชาวบ้าน
กระจายรายได้ไปนะครับ เพราะว่า ว่าที่นี่แขกแขกน้อยมากสำหรับที่นี่ แขก
เปอร์เซ็นต์
แขกน้อยอ่ะวันนี้แบบ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
เฉพาะมันเป็นเฉพาะช่วงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนไงก็เลยแขกแขกที่นี่เขาก็น้อยก็
เพราะว่า feel บ้านกำปองต้องเป็นแบบนี้แน่เลยเป็นหมู่บ้านหมู่บ้าน
แล้วก็กระจายรายได้ไปสู่ พื้นที่ที่นี่อุดหนุนชาวบ้านไปครับ
โอ้ย
เมื่อกี้น้องเขาเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
เออผมก็ว่าไม่ใช่อาจจะ
นึกว่าเจ้าของนะ ขายเก่งนะเออมันขายเก่งอ่ะ
เออค่อยชิมหมดเลยนะ
อืมอย่างนี้แหละมันน่านี่ไง
นั่นแหละมันต้องอย่างนี้แหละขายของให้ชิมก็คือคนก็คือชิมแล้วต้องซื้อไงใช่ไหม
พอ พอถามขนมว่าอันนี้เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ชิม
ต้องอย่างนั้นแหละ
เอาชามาให้ชิม
อร่อยนะลูกเนี่ยทำให้เรา
เดี๋ยวเราขึ้นห้องนอนก่อน
มันเลื่อนเหรอ